โอ้ย โอเค สวัสดีครับเอกิเตอร์ สวัสดีนะครับ เอ๊ะ เปิดไมค์ใช่ไหม โอเค บางทีเอาไปอัดวิดีโอลืมไปว่าปิดไมค์อยู่ นะ สวัสดีครับ นะ สวัสดีครับ The Top นะครับ สวัสดีครับผม นะ ยามค่ำคืนอย่างนี้ครับ จริงๆก็นั่งทำสีครับเหมือนเดิม อยากทำให้เสร็จก่อน ตัวใหม่มันจะมา ก็เลยนั่งทำไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยไปเปื่อย แล้วก็ จริงๆว่าจะขึ้นไลฟ์ มันสองจิตสองใจมาสักพักแล้วว่า ขึ้นไลฟ์หรือไม่ขึ้นดี เพราะว่า มันก็ พูดตรงๆว่าช่วงนี้ก็ตัวเองแอบเปื่อยๆ สวัสดีครับนนนี่นะครับ ตัวเองแอบเปื่อยๆนิดนึงช่วงนี้นะ คือไม่ใช่อะไรหรอกครับ ต้นเดือนปลายเดือนเข้าต้นเดือน ก็เร่งทำงานช่องนั่นแหละ แล้วก็ตื่นมาก็ จัดการเรื่องงานช่องงานเชิงมา2อาทิตย์แล้ว นะครับ หลังชุด05ออกผมจะจัดเล่นคีออสเอาไปเล่นจริงๆ เล่นยากมาโคโซ13แถมชื่อ เอาจริงๆนะ เราแบบไม่ได้ว่าอะไรกันนะ คือเอกิเตอร์ คือว่าไอคีออสเนี่ย เท่าที่อาโตะเจอนะ เท่าที่อ่านเทคแล้วก็ไปเจอมานะ คือ มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น มันเป็น เด็กที่รู้สึกว่า เราสามารถ สู้มันได้อะ มันไม่ได้รู้สึกถึงความ หุ้ย เด็กนี้แม่งแบบ แม่งต้องระวังอะไร ก็ ขนาดไปเจอครั้งแรกอะ อ๋อ โอเค มีแค่พลังตามนั้นจบ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฉยๆมา ล่าสุดไปเจอมา ไปแข่งแล้วเจอมา ก็แบบ ทางเด็ก มันก็ไปรูปแบบคล้ายๆ Dark Erase แต่ชาร์จขนาดนี้ในยุคที่มันแบบในยุคแรกๆของ Dark Erase อ่ะมันไม่ได้ชาร์จหนาขนาดเนี้ย มันก็รู้สึกว่ามันก็ยังดีกว่าไอ deck นี้ที่รู้สึกว่าชาร์จแบบหนาจนเกินไปอ่ะแล้วก็แบบ เหมือนมันเอาไปทำอะไรไม่ได้นอกจากชาร์จทิ้งไว้ตรงนั้นอ่ะคือโอเคมันมีเทคให้เล่นเข้าใจแต่ว่า สุดท้ายตัวของภาษีในการเล่น ของ deck มันดันไม่สูงเท่า deck อื่นๆที่รู้สึกว่า เงื่อนไขหรือว่า สิ่งที่เราได้รับจากการเล่นมันดันสูงกว่า คือ บางทีมัน soul charge ไปแล้วมันดูสิ้นเปลือง แล้วก็ ในยุคนี้มันก็ต้องยอมรับว่าการป้องกัน มันก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญในด้านการป้องกันเหมือนกันก็คือว่า สุดท้ายอ่ะ ถ้า over ออกแล้วอ่ะมันกดดันความรู้สึกฝั่งตรงข้ามไม่ได้ต่อให้ over ขึ้นมือมาเรายัง กดดันความรู้สึกของฝั่งตรงข้ามได้ดีนะ แต่พอสุดท้ายคือเหมือนว่า แม่งชาร์จเข้า soul ไปดื้อๆเลยอะ ฝั่งตรงข้ามอ่ะ <laughs> หวานกูเลยอะไรอย่างเงี้ย นะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอเค มันเป็น deck ที่ดูแบบภาษีสำหรับแอตโตมันเป็น deck ที่ดูแบบภาษียัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับตอนนี้นะ คือมันก็เป็น deck ที่เล่นดีในระดับหนึ่งแต่ว่ามันแบบกว่าจะมีพลังอะไรเงี้ยแอดผมได้ฟังคลิปล่าสุดแล้วที่เห็นรีเวิร์สผมว่าหัวข้อเกรด4 stride เป็นของเป็นแค่ เป็นแต่ละ clan น่าสนใจครับ คือ แยกเป็นแต่ละ clan พูดได้ไม่หมดหรอก stride ขยะเยอะเกินแล้วก็ เล่นพูดตรงๆว่า เล่นน่ะตอน stride อ่ะเล่นได้แค่ถึงกลางๆยุคเอง แล้วก็หลังจากนั้นน่ะแอตโตก็ไม่ได้ตามแบบไม่ได้ตามจริงจังแล้วเพราะว่าเราเริ่มเบื่อตอนนั้นน่ะมันก็เริ่มมีความเริ่มเบื่อการแข่งขันเบื่อตาม meta คือเอาจริงๆก็คือพูดไปก็คงพูดได้ไม่ดีเท่าไหร่ เข้าใจแหละว่าหลายๆคนอยากฟัง แต่ว่า มันช่วงนั้นน่ะของแอตโตเองอ่ะมัน interact กับเราน้อย ในการที่แบบเราเล่นในยุคนั้นน่ะมันแอตโตเองแหละที่อยู่กับมันน้อยคือพอมันทำ YouTube ไปถึงจุดหนึ่งอ่ะ ตอนนั้นน่ะมันเหมือนเร่งจากความที่ว่าเราอยากมันกลายเป็นงาน กลายเป็นงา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 น YouTube มันกลายเป็น งานงานหนึ่งในชีวิตเราไปแล้วทำให้กลายเป็นว่าตอนนั้นน่ะก็ต้องยอมรับว่าพอเรามองมันเป็นงานมากๆอ่ะมันเบื่อแล้วมันก็อยาก fade ตามสไตล์วัยรุ่นน่ะแต่ว่ามันก็ยัง fade ไม่ได้เพราะว่าเราก็อยากทำมันนะ และทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็น ช่วงที่แอตโตหายไป ช่วงหนึ่ง แอตโตจะเล่นน่ะเล่นซื้อเก็บ เล่นอยู่ แต่เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเล่นที่เล่นมันเลยจำ detail อะไม่ค่อยได้มันจะจำได้แค่แบบบาง clan อะบาง clan ที่เล่นจริงๆอะ ที่แบบเอามาเล่นอะไอ้พวกนั้นอะจะจำได้ว่าโอเคอันเนี้ยใบเนี้ยกูเคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ให้อธิบายทุก clan ไม่ไหวนะครับ ผมกองหมดตายทุกรอบครับแต่ combo ติดบวก persona แล้วมีครั้งยืนข้างวงสู้ได้แต่ deck ขำๆเล่นขำบาโลเก่งกว่าจริงๆแอตโตมองว่าถ้าจะเอาให้มันเก่งจริงอะ สีม่วงอะนะ มันต้องไปหวังพึ่งไอ over trigger ของมันอะให้มันเช็คได้เร็วๆแล้วพอมันเช็คได้เร็วๆมันเหมือนเป็นการเซตบวกพลังใน map ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะพอมันไปเหมือนเซตบวกพลังใน map ไปเรื่อยๆอะ บวกอะไรบวกคีป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะคือไม่ได้เล่นสีม่วงไงบวกพลังไปเรื่อยๆอะแล้วมันจะรู้สึกว่าโอเคงั้น แม่งดีแล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่พอแบบ มันไม่มีอะไรมันก็เลยดูแห้งๆนิดนึง คิดว่า Chaos Breaker จะมาในภาคดีไหม ถ้า ถามจริงๆคิดว่า อาจจะยากคือมันมีโอกาสไหมมันมีโอกาสแต่ถ้ามาก็คือมาแต่เด็กมันและแน่นอนว่า ถ้า มาจริงๆคนแม่งก็บ่นกันอีกสำหรับ Chaos ขนาดพระเจ้าก็บ่นไปรอบหนึ่งแล้ว และ ไอ้นี่ก็บ่น แต่ก็ว่าอย่าหวังว่าจะได้โผล่ออกมาแล้วจะได้เก่ง เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างที่บอกคือ ภาครวมอะ deck พวกนั้นอะอารมณ์โอเคแหละมันมีความเก่งของมันแหละแต่อยากให้มองว่ามันเป็น deck to build มากกว่าที่มันจะเป็น deck จริงจังสวัสดีครับ Dark Stone นะครับโอเวอร์ม่วงบวกหมื่นบวกคีตลอดไฟครับแต่ผมเข้า soul ทุกรอบนั่นแหละ คือวันนั้นไปเล่นเหมือนกันพอไปเล่นอ่ะแล้วก็ไปเจอเขากดมาเขาไปเจอเขากด soul charge นี่แหละกดไปกดมาปุ๊บโอเวอร์เข้า soul เรียบร้อย คือ บางทีอ่ะอมไว้บนมืออ่ะแม่งยังดูมีภาษีว่าแม่งเอาแม่งไปเข้า soul เลย พูดตรงๆโอเวอร์เนี่ยนะครับ นะ สวัสดีทุกคนนะครับใครที่เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แอตโตจะหันขึ้นมาอ่านเป็นระยะระยะนะครับเพราะว่าทำสีอยู่ ตอนแรกคิดว่าจะทำสีแบบ ไม่อะไรมากคือแบบรอบนี้ก็คงเหมือนอันต้ามารีที่ทำแหละอะไรอย่างเงี้ยไม่อะไรมากรอไปตัว3 ชั่วโมง ก่อนหน้านี้ตัวละ2 ชั่วโมง20 ตัวเพิ่งทำเสร็จไป รอบนี้ตัวร่วม3 ชั่วโมง เพราะว่ามันมี ดีเทลเยอะ นะ จริงๆเดือนนี้มันก็มี CP ออกแต่ก็เห็น CP วันออกแล้วปกติมันควรจะออกต้องประมาณแบบไม่เกินวันที่10แต่เดือนนี้เล่นล่อไปละกลางเดือนก็หวังว่ามันจะเป็นกลางเดือนทุกรอบนะ มึงไม่ต้องออกเร็วแบบต้นเดือนปุ๊บแล้วมึงรีบออกให้กูปั๊บขนาดนั้นก็ได้ ไม่รู้จะรีบออกไปทำไมชุดที่แล้วกูยังไม่ทันจะได้เล่นเลย รีบออกไปไหนก็ไม่รู้ นะ จริงๆอ่ะลิงโจ๊กเกอร์อ่ะ พูดถึงลิงโจ๊กเกอร์ไอสาย Star Vader อ่ะมันมี sub-unit ของสาย Star Vader สายหนึ่งอ่ะน่าสนใจนะ แล้วแบบ มันยังพอเอามาต่อยอดได้ นะแต่มันจะคล้ายๆกับแอบคล้ายๆกับพระเจ้าแต่แบบ มันดูแล้วมันไม่ได้โกงเกินอ่ะในยุคนั้นอ่ะก็คือสายที่ สายที่ไอ มันจะเป็นสายคล้ายๆตัวเวนอมมั้ง ที่เป็นตัวม่วงๆอ่ะไอสายนั้นอ่ะไอพวก unit มันอ่ะมันล็อกได้แค่นิดเดียวเองแต่พอมันล็อกได้แค่นิดเดียวอ่ะมันเอามา stand มันพอมันมา stand แล้วมันดูเก่งดี มันเอามา stand ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบมีตัวที่ล็อกอยู่อะไรเงี้ย แอดคิดว่าธรรมายุระหรือเทเกียเล่นง่ายกว่ากันครับ ถ้าโชคดี อธิบายก่อนเอกอีเตอร์ให้เข้าใจก่อน กูมีทั้งสอง deck และส่วนตัวกูดวงซวยกับทั้งสอง deck เอาทีละข้างก่อนเทเกียเคยพูดไปแล้วว่า เทเกียจะดวงซวยเรื่องการเปิดหาไอ้พวก unit เกรด unit แบบตอนที่เราเปิด call unit เกรด2หรือต่ำกว่า กูจะเป็นคนดวงซวยมากกูจะเจอ trigger เจอ PG เจออะไรอย่างเงี้ยบ่อยมากซึ่งแน่นอนว่าเราไม่ได้อยากจะ call พวกนั้นออกมาถูกป่ะบางทีเราแบบอุตส่าห์กด ตัวเกรด3ร่างดำเข้า soul ตั้งแต่ต้นเกมอย่างเงี้ยเพื่อให้มันมีตัวของส skill อะไรอย่างเงี้ยแบบ call ได้เพื่อให้เต็มสนามแต่กลายเป็นว่าสุดท้ายพอเรา call ไปอ่ะ แม่งออกมาเป็น trigger เราก็เลยไม่ได้ call คือกูจะซวยกับเรื่องนี้มากแต่ว่า gameplay กูอะโอเค แต่อีกอันนึง ก็คือธรรมายุระล่าสุดลองเอาธรรมายุระไปนั่งเล่น สิ่งที่เกิดขึ้นคือแม่งก็เป็นอีกฟากหนึ่งที่ก็แบบ ไม่เคยจะคิดจะเกิดขึ้นเหมือนกันธรรมายุระมี glitter 2ตัวถูกป่ะไอลิลิกับมิมิ ไอลิกับไอมิอ่ะสองตัวนั้นอ่ะ ทีเนี้ยไอลิกับไอมิเนี่ย ขนาด แม่งเป็น clan ที่มี glitter 2ตัวนะเว้ย เป็น clan ที่แบบ glitter แบบเยอะกับชาวบ้านเลยนะ glitter ที่จำเป็นอะ แม่งดันไม่ขึ้นมือให้ กูละแบบมึนตึ๊บเลยแบบโอ้โห คือไอ้คำว่าไม่ขึ้นเนี่ยคือไม่ขึ้นเลยนะ unit ที่ขึ้นน่ะมันมีแค่อีเกตหนึ่งที่ไว้เปิด7เอาเข้า soul กับอีออเดอร์ดีนะว่ากูใส่ออเดอร์ไว้3ใบอ่ะอีออเดอร์นั่นน่ะเอามาเข้า soul เว้ยคือลิลี่กับมิมิแม่งไม่เคยขึ้น first hand เลยเว้ย คือถ้าถามความรู้สึกอะ ถ้าเอาเรื่องการ go on ในการเล่นของตัวเอง อี deck ของ เทเกียเล่นง่ายกว่า เพราะว่าโอเคถ้ามันแค่เปิดตรงนั้นแล้วเราแค่ดวงซวยว่ามันไม่ขึ้นถูกป่ะแต่ถ้าถามถึงว่า ถ้าของมันขึ้นน่ะเอาจริงๆไอ้มิมิลิลิอ่ะหาของง่ายกว่าถ้าแบบคุณเล่นขึ้นกับมันนะแต่แค่ เทเกียสำหรับเทเกียกูดวงซวยไง กูเปิดมาแล้วก็แบบ แค่นั้นแต่ว่าลิลิมิมินี่กูไม่ขึ้นคือ deck กูเล่นไม่ได้ครับ มันเกือบจะ 100% ว่า deck เนี้ย แม่งเล่นไม่ได้แล้วอะ คือทั้ง deck อะทำมายุระมันหวังพึ่งแค่ลิลิกับมิมิอะ มากๆแค่นั้นเอง นะ นั่นแหละก็แค่กูดวงซวยแหละ แป๊บนึงนะเหมือนมีคนทักมา รู้สึกว่าปิดไปแล้วนะแต่ทำไมมันดังขึ้นมาอีกแล้ว คือสุดท้ายอ่ะมัน ก็อยู่ที่ว่าเราอ่ะ control หรือเล่นหรือทำอะไรกับมันอ่ะไหวไหมแต่นั่นแหละ กลายเป็นว่า เราเองนั่นแหละที่ เป็นคนที่แบบ เล่นมันและมันดันไม่สุดเพราะเราเองดันดวงซวยกับมันแค่นั้นเอง ใน part ที่เหลือก็คือเอาจริงๆ2อันเนี้ยถ้าไม่มีอะไรอ่ะ เทเกียจะเล่นยากกว่าระดับหนึ่งเลย เพราะว่าเทเกียต้องใช้ step ถ้า อยาก no brain มิมิกับลิลี่อ่ะ2ตัวนั้นอ่ะดู no brain กว่ามากๆคือมันแค่มีคนใดมีมันแค่มีคนอยู่ใน soul แล้วมันก็สามารถหาคน เข้า soul อ่ะ หาอีตัวไหนไอหาอีตัวไหนที่มันขายก็ตามเข้า soul อ่ะมันหาง่ายแล้วมันมีตัวเล่นตลอด แต่มันบริหารของคืนเหมือนไอ เทเกียไม่ได้แค่นั้นเอง ทุกวันนี้ยังเล่นบูธอยู่เลยครับ เกิดที่ออกมาคือ กรีดอนกิน4ตัวลุก เองทิกไม่ออกแห้งมาก คีออสเงื่อนไขเยอะ ยา โรดชาร์จเพลินหมดอย่างนี้แหละ คือ ทุก deck อ่ะมันมีปัญหา ของมันเองมันดีนะที่เล่นแล้วรู้ว่าปัญหาของ deck ตัวเองอ่ะ เป็นอะไรมันทำให้เราอ่ะเข้าใจว่า deck เราอ่ะ มันมีจุดอ่อนหรือจุดแข็ง